ยื่นน้ำให้นักโทษสงคราม ความกรุณาเล็กๆ แต่ทรงพลัง หนึ่งในนั้นทำแจกันสวยจากปลอกกระสุน เป็นเครื่องเตือนใจว่าเมตตาเปลี่ยนสงครามให้กลายเป็นความงามได้ ปู่ทวดของจิมมีสวนลูกพีชในช่วงสงครามโลกครั้งที่หนึ่งนักโทษชาวเยอรมันถูกพามาช่วยงาน ทุกคนในชุมชนรังเกียจพวกเขา แต่ปู่ทวดกลับดูแลด้วยความกรุณา หาน้ำให้ดื่มกลางแดดร้อน วันหนึ่ง หนึ่งในนักโทษได้มอบของขวัญแทนคำขอบคุณ คือแจกันงามใบหนึ่งทำจากปลอกกระสุนปืนใหญ่ แกะสลักลายดอกไม้ เงาสีทองนุ่มนวล ความเมตตาของคนคนเดียวเปลี่ยนเครื่องมือแห่งสงครามให้เป็นสิ่งงาม เพื่อแสดงความงามยิ่งกว่า และยังบอกเรื่องที่ใหญ่กว่านั้น พระคัมภีร์กล่าวว่าวันหนึ่ง พระเจ้าจะทรงตัดสินระหว่างบรรดาประชาชาติ เขาจะตีดาบให้เป็นผานไถและหอกเป็นเคียวเกี่ยว ชนชาติจะไม่ยกดาบเข้าหากันอีก อิสยาห์สองข้อสี่จนกว่าจะถึงวันนั้น พระเจ้าทรงเปิดหนทางให้เรารู้จักสันติ เดี๋ยวนี้ทางพระบุตรของพระองค์ เพราะพระองค์ทรงเป็นสันติสุขของเรา พระองค์ทรงทำลายกำแพงแห่งความเป็นศัตรูลงในกายของพระองค์ที่กางเขน พระเยซูคือสันติสุข ความรักของพระองค์พร้อมสำหรับทุกคนที่เข้ามา พระองค์ทำลายกำแพงระหว่างผู้คนอย่างจริงจังแล้ว วันนี้เราเริ่มจากสิ่งเล็กๆ ได้ คำกรุณา แก้วน้ำ แววตาที่เข้าใจ ให้ความรักของพระเยซูทำงานผ่านเรา เปลี่ยนปลอกกระสุนในใจ ให้กลายเป็นแจกันที่วางดอกไม้แห่งสันติสุข อย่าลืมสแกนมาพูดคุยกับเรานะครับ ขออวยพรให้ทุกวันของคุณเป็นวันที่ดีงดงาม และพบกันใหม่ครับ ขอพระเจ้าอวยพร